ไลน์มาบอกว่าลุงเกียงผมขอโทษให้ด้วยนะที่โดนลุงต่อยแสดงว่าเขาต้องอยู่บริเวณนี้ที่โดนผมโดนญาติโดนตบหน้าผมนะครับผม
อืม
ที่ว่าเขาหา
ใครตบหน้าเอ่ย
ที่
เหตุการณ์นี้มันคือยังไงคะ
คือเขาหาว่าผมนี่การช่วยเหลือแล้วเขามาตบหน้าผมในบริเวณป้อมแต่ผมไม่ถือนั่นเพราะว่าถือว่าผมผิดคือว่าไม่ช่วยที่ว่าโดนก็ไม่เป็นไรครับแต่คือว่าผมผิดบกพร่องหน้าที่เองว่าผมไม่ไปช่วยคุณ
อ๋อ อ่า อืม
ครับผมถือว่าตรงนั้นไม่เป็นไร
อ๋อ
คือเราโดนญาติ
แสดง
ครับครับ
ตบตบเหรอคะ
ครับครับตบตรงนี้ครับ
ตบเข้าแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ผมก็คือไม่ถือไม่โกรธไม่เอาเรื่องแต่จดมาให้ไปแจ้งความแต่ผมไม่เอาเพราะว่าผม
อืม
ไม่เอาเรายอมรับ
ตรงนี้คือว่าผมบกพร่องคือว่าผมไม่ได้ช่วยผู้มีพระคุณของผมครับ
ค่ะ อ๋อแล้วเขาไลน์มาขอโทษเราเหรอ
อืม
เขาไลน์มาบอกว่าลุงเกียงขอโทษนะที่คุณ
วะ
ผู้ผมทำคุณผมรักคุณผมมองมานานแล้วขอโทษด้วยผมเลยตอบไปว่าคุณทำทำไม เขาก็ส่งสติ๊กเกอร์มาผมก็ ลบไปเลยผมไม่ยุ่งเกี่ยวตรงนี้
อืม
เขาไลน์มาตอนประมาณ
อืมเราก็ไม่คุยแล้วอืม
กับว่าผมโดนเขาก็เห็นแสดงว่าเขาต้องอยู่จุดบริเวณนี้เขาแอบไปแอบ แต่เขาไลน์มาตอนเช้าว่าลุงเกียงผมขอโทษนะที่ทำผมว่าทำทำไม
อืม
แล้วคุณรู้เปล่าคุณเนี่ยคุณคนที่ทำนะเขาให้ข้าวให้น้ำคุณกินทุกวันพระไม่มีอะไรกินเขาก็ซื้อมาให้ คุณไม่สำนึกเลยผมก็ตอบไปผมก็ลบไลน์แล้วทิ้งไปเลยครับผม
อืม
ถือว่าผมไม่รู้จักกับคนคนนี้
ครับอืมโอเค
อืม ค่ะ อืมอืม
บางทีนะเขาจะมาถามผมลุงเกียงผมอยู่ป้อมเธอ อยากเห็นตอนเขานี่เป็นยังไงคุณอย่าไปยุ่งกับเขานะผมก็บอกเขาจะเลงไว้หลายคนอยู่ครับผมสังเกตดูแม่น้องมิล่าเด็กตัวเล็กเลยที่เป็นแฟนมาเลเขาอยู่ห้องนึงเขาเลงไว้อยู่ผมก็บอกคุณอย่าไปยุ่งนะ พวกนี้เขามีประโยชน์ต่อเราผมก็ยัง โมโหอยู่นี่ครับสาเหตุมัน